อ่า
ปั้นมือยับแล้วเอาลงไปดิเห็นไหมเขาต่อยเมื่อไหร่ก็โดนอ่ะยับแล้วมือยื่นไว้ มือบล็อกไว้เหมือนที่เสบอกเมื่อกี้ ยับเสร็จแล้วก็ดึงไปอยู่ที่หูน่ะต่อยไม่โดนหรอก ดึงไว้เออ เอามือยับแล้วเอามือลงมันก็โดนอ่ะดิ ดึงไว้ดึงมันไปอยู่ที่หูไว้เออ ออกปัดทุกหมัดออกไปแล้วไปไว้ที่เดิมที่หน้าป้องกันตัวเองเหมือนเดิมเดี๋ยวลงมา แค่ก่อนนี่หมัดหน้าเขาขยับขยับเข้าไปนะ ยื่นไว้หมัดหน้าแย่ไว้แย่ไว้รบกวนไว้รบกวนไว้เออยื่นไว้ใช้จังหวะกระแทก เออเอาไม่เอาเอาไม่เอาไม่เอาพอได้จังหวะก็ปักหน่อยเดียวเอง เออเนี่ย ยับมั่งแย่มั่งแย่มั่งแย่ทิ้งมั่งเล่นมั่งยับมั่งฮุกมั่งอะไรมั่งออกไปเออนั่นแหละลงล่างขึ้นบนมั่ง ดีมือดีมือดี มืออย่าหลวมออกอาวุธไปแต่ละหมัดแต่ละมือต้องบล็อกดีๆ
เดี๋ยวเอาหมัดอัปเปอร์คัตไปแลกกับหมัด overhead ปั้น หมัด overhead เป็นเข้ากว่า อัปเปอร์คัตตอนจังหวะได้จังหวะเผลอ อ่า มือหน้าตั้ง มือหน้าไม่ตั้งมือหน้าไม่ตั้งโดนหมัดขวา
ยกโดนทุกหมัดเลยปั้น ยกไปยกไป
หมัดซอก หมัดซ้ายตั้งไว้ที่ไม่โดนหมัดขวา ซ้ายตั้งจับหูไว้ มือซ้ายจับหูไม่โดน overhead หรอกถ้ามือซ้ายไปจับหูไม่โดน overhead เอาอีกหนึ่งนาทีหนึ่งนาที หนึ่งนาที
ขยับไม่ได้ต่อยเป้าไปแล้วสองยก
หนึ่งนาทีลูกไม่ถึงแล้ว สามสิบวินาที
ครับ
เนี่ย ของแท้นี่ว่า
ปั้นพยายามเลือกเป้าด้วยปั้น ไม่ต่อยบล็อกบล็อกลงบล็อกก็ต้องลงเปลี่ยนมาเป้าว่าง
ให้ขยันเอาให้รวย